กับตัวเลขเมื่อฝันเห็นสัตว์นะครับ ซึ่งสัตว์ที่นำมาเสนอกับทุกคนในวันนี้ มีด้วยกัน สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือฝันเห็นเต่า ฝันเห็นจระเข้ และฝันเห็นตัวเงินตัวทองนะครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ พบกันอีกครั้งกับช่อง YouTube นพนันท์ทีวี ตัวเลขกับความฝันในวันนี้ จะพาทุกท่านมาพบกับตัวเลขเมื่อฝันเห็นสัตว์นะครับ ซึ่งสัตว์ที่นำมาเสนอกับทุกคนในวันนี้ มีด้วยกัน สาม อย่างด้วยกันนะครับ ก็คือฝันเห็นเต่า ฝันเห็นจระเข้ และฝันเห็นตัวเงินตัวทองนะครับ มาดูกันว่าฝันเห็นสัตว์แต่ละอย่างนั้น จะมีความหมายตัวเลขนำโชคอะไรกันบ้าง มาเริ่มกันที่ฝันเห็นเต่านะครับ เมื่อฝันเห็นเต่านั้นมีเลขเด็ดเลขนำโชค เลขที่เหมาะแก่การเสี่ยงดวงได้แก่เลข สี่สาม สี่ห้า ศูนย์ห้าสี่ สามสี่ห้า เจ็ดสี่ห้า และ สี่หกห้า นะครับ สัตว์ตัวที่สองก็คือฝันเห็นจระเข้นะครับ สำหรับคนที่ฝันเห็นจระเข้นั้น เลขเด็ดเลขนำโชคก็ได้แก่ หนึ่งห้า เจ็ดเก้า สามสี่ หกเจ็ดศูนย์ สี่สองหก นะครับ และฝันเห็นตัวเงินตัวทองนะครับ เลขเด็ดเลขนำโชค กรณีฝันเห็นตัวเงินตัวทองก็ได้แก่เลข สองสามเก้า สองสองเจ็ด สองห้าสอง และ สามห้าหก นะครับ นี่ก็คือความฝันเห็นสัตว์ สาม ชนิดกับตัวเลขเด็ดเลขนำโชค เลขที่น่าสนใจนะครับ ไว้พบกันในคลิปถัดไปสำหรับวันนี้สวัสดีครับ